กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เปิดตัวคู่มือและการจัดห้องสุขาสาธารณะสำหรับทุกคน Restroom for All เพื่อความเท่าเทียมกันค่ะ
นายอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นประธานเปิดตัวคู่มือและการจัดห้องสุขาสาธารณะสำหรับทุกคน รวมถึงบริการที่ครอบคลุมทุกกลุ่มสังคม ทั้งกลุ่มเพศชาย เพศหญิง กลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการ และผู้มีความหลากหลายทางเพศ
ในปัจจุบันเนี่ยมีบุคคลที่มีความหลากหลายเยอะมาก เช่นมีความหลากหลายด้วยความหลากหลายทางเพศนะคะ เรื่องของผู้สูงอายุ เรื่องของคนพิการ คุณแม่ท้อง เรื่องของเด็ก ซึ่งเวลาที่จะเข้าห้องน้ำอะค่ะ ก็เป็นความลำบากเหมือนกันนะคะ อยากจะให้เป็น คู่มือสำหรับ ทุกคนคำว่าสุขานี้เข้าไปแล้วต้องมีความสุขนะคะ ดังนั้นถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามทำห้องน้ำให้เป็นมิตร คนที่เข้าห้องน้ำก็จะมีความสุขค่ะ
เป็นการสะท้อนถึงการขับเคลื่อนด้านความเท่าเทียมทางเพศ เนื่องจากห้องสุขาเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องแรกที่มนุษย์ทุกคนจำเป็นต้องใช้ และต้องสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัย